สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่จี ชาแนล นะคะ เดี๋ยวแม่จีจะพาเก็บใบมะลุมนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อ ลูกๆหลานๆเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ โอ้มันอยู่ตรงไหนแห่งประเทศไทยเนี่ย เออ ตรงข้างล่างนี่มันอยู่ข้างล่างนี่ เราไปอันนั้นข้างบนเสย แล้วก็กล้องมันก็ไม่นิ่ง แล้วไม่มีใครจับให้เด็กๆ ไม่มีใครมาจับให้สักคนหนึ่งเด้อ แล้วก็ไม่แน่หรอกอาจจะไปใส่แกงแคอะไรต่อมีอะไรก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวดูก่อน เก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เก็บนั้น เดี๋ยวมันก็จะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบว่ายังไงอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะ เราต้องเก็บ ไม่เก็บไม่ได้นะคะ ไม่เก็บเดี๋ยวมันก็ไม่สวยอะ ถึงจะกินหรือไม่กินเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ เผื่อพี่เผื่อน้องเราโอ้มันอยู่ฝั่งนู้นอีกอะเนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ อืมนะแต่ไม่นี่มากำอันอันนี้เอ้ยจิมกะ โอ้หนอ ใบมะรุมนี่มีประโยชน์นะคะ ก็ มีประโยชน์มีประโยชน์หลายอย่างนะ <laughs> ฮิวโอ้ยจะพูดก็ไม่ชัดเนาะโอ้ยชีวิต โอ้ยจะพูดอะไรก็ไม่ชัดสักอย่างหนึ่ง เรียกแต่ละคนมามาถือกล้องให้เดี๋ยวจะเลี้ยงเขา <laughs> มีใครมาถือให้เลย นี่แต่ถ้ายอดแบบนี้นะเอา อืมฟังมันไข่หัว ไข่หัวใส่เฮามเนี่ยเดี๋ยวเถอะ นี่ยอดมะลุมเนี่ยเอาลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ประโยชน์ก็ไม่รู้จะพูดว่าประโยชน์มีอะไรบ้างอะเนาะพอทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะเราอาจจะเอาแกงใส่ปลาแห้งหรือ อ่า หรือเราจะแกงใส่ปลาแห้งที่เขาเอามาขายนั่นน่ะ ปลาย่างอ่ะนะเออปลาย่างลมควันไฟนั่นน่ะเออนั่นแหละ เขาต้องมีหลายอย่างเนาะมีหลายผักแกงรวมกันเนาะ โอ้ชีวิตทำไม ถึงไม่มีใคร มาช่วยเหลือจิรวรรณบ้างเนี่ย เออ เสียงนกก็ไม่มาช่วยเลยนะ เมื่อกี้ฟ้าร้องคลืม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 เลย ป๊าดจะขึ้นไหลขึ้นไม่ได้หรอกกลัว เดี๋ยวนี้หายต่อมไม่หมดแล้ว โอ้โหชีวิต แสดงว่ามันหลอกลวงเรา เมื่อกี้ฟ้าร้องครึมครึมครึม พอเราเออ เราคิดว่าเออเราคงจะ ไม่ได้ไหลแล้วล่ะ ฟ้าร้องขนาดนี้เดี๋ยวสงสัยจะตกมาแบบชนิดที่แบบว่าโอ้โห เดี๋ยวต้องมาแบบชนิดที่แบบรุนแรงแน่เลย ที่ไหนได้ ไม่มาเลย ฝนหลอกลวง แต่ไม่มาก็ดีแล้วล่ะโอ้ตกได้ทุกวันทุกวัน นี่เสียงอย่างน้อ โอ้จะเดินออกไปเก็บใบอ่า อันนั้นน่ะอะไรนะ ใบตำลึงอ่ะผักแคบอะนะ ออกไปไม่ได้เลย ต้องนั่งอยู่ที่เก่า ไม่มีใครถือกล้องให้เนี่ย เราต้องทำยังไง เอามาส่อง <laughs> ต้นมะยมไอ้ต้นนะมะลุมเนี่ยสิชีวิต นั่นแหละพอพอเสียงฟ้าร้องฟ้าร้องมันหยุด คำรามใช่ไหมก็วิ่งออกจากบ้านมา วิ่งออกจากตลาดวิ่งออกจากบ้านมาก็ อย่างน้อยก็อืมหืมได้คลิปก็ยังดี แหมหลอกลวงกันจริงๆแล้วก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวลูกเราจะได้ไม่ต้องบ่นว่าเออแม่วันนี้ฝนตกขายของไม่ดีเลยลูกเราจะได้ไม่ต้องบ่น <laughs> มันก็ดีอยู่อย่างเนาะ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อมาเก็บใบ เก็บใบเอ่อ มาช่วยมามามา อืมผักตำลึงอะเนาะไปไม่ได้ นั่นน่ะน่ะน่ะไม่กล้าเดินออกมาตรงนี้ แล้วเรายังไม่มันจะมีใบเชื้อพูใบอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองอะไรนะ เออมาบ้านนี้จะมีหมดทุกอย่างเลยนะคะยกเว้น <coughs> ยกเว้นอะไรรู้ไหม นกเว้นทอง <laughs> ทุกอย่างมีหมดนะคะ ของกินของใช้เนาะ โอ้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 เด็กร้องเด็กร้องเด็กร้อง จะเข้าบ่เนาะ โอ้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  โอ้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  โอ้ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็แม่จีก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ